ฮึบ สวัสดีครับทุกคน กินเป็นเพื่อนกลับมาอีกแล้ว วันนี้ วันนี้มาแบบ รูปแบบเดิมๆ คือการทำกับข้าวกินเอง <laughs> ไหนใครกินเมนูอะไรกันบ้างอวดกันหน่อย อย่างผมเป็น นี่ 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 เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู <laughs> นี่เลย ดูนะ เนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บพาดาดา พาดาดาปะปะพาดาดา วันนี้ผมผัดข้าวกินเองนะ หน้าตาเหมือนร้านไหมหน้าตาเหมือนร้านผัดไหมโอ้ สีสันสวยงามเนาะ ถ้ามืดปรับเอ้ย เออใช่ ถ้ามืดไปเดี๋ยวผมปรับแสงขึ้นให้ ขอคำแรกเลยนะเนี่ยหมูชิ้นโตๆมะเขือเทศชิ้นหนึ่งเต็มๆสุดซอยฮะ อื้อหือ โอ้ อืม <laughs> ผมบอกนะผมกล้าเคลมจานนี้ อร่อยกว่าบางร้าน อืม อยากให้คนดูได้ลองเลยอะจานเนี้ย นอกจากจะอร่อยกว่าบางร้านนะ มันยังเป็นรสชาติในความทรงจำด้วยเออ อืม <coughs> ต้องถามว่า คนดูเป็นไหมฮะแบบกับข้าวหรืออาหาร ไม่ว่าจานไหนนะ อร่อยที่สุดถ้าไม่ใช่ฝีมือแม่ก็ต้องเป็นร้านตามสั่งแถวบ้านสมัยเด็กด้วยนะ ผมเชื่อเลยว่า ถ้าวัยแบบสักยี่สิบขึ้นมาแล้วอะ อาหารที่อร่อยที่สุดนะไม่ไม่ใช่ฝีมือคนที่บ้าน ก็ต้องเป็น คุณป้าคุณคุณลุงร้านอาหารตามสั่งแถวบ้านแหละผมเชื่ออย่างนั้นเลย มันแบบเป็นรสชาติแห่งความทรงจำอะเนาะรสชาติวัยเด็ก อืม ไหนตอนเด็กๆใครมีแบบเขาเรียกว่าเมนูโปรดอะไรไหม ขอแบบอืม อย่างผมนะอย่างผมอะตอนเด็กๆผมจะชอบเนี่ย ผัดกะเพรา กับผัดมาม่าผมชอบมาก คือถ้าแบบถ้ามีให้เลือกหนึ่งอย่างนะไม่ไม่ว่าจะเป็นกะเพราหรือผัดมาม่านะผมจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเว้ย แต่ถ้ามาคู่กันอะจะเลือกยากมากเลย อืม อ๋อ อร่อย <coughs> อ๋อ ไอ้นี่หน้าหน้านิ้วคิ้วขมวดไม่ใช่นะ อร่อย <laughs> อร่อยทำหน้าอย่างนี้แปลกไหม อืม คือพออร่อยอ่ะเราจะพยายามแบบ จริงจังกับมันอ่ะอืม ผมอะเป็นคนที่แบบ พออร่อยใช่ป่ะก็จริงจังกับมันเว้ยก็เลยจะแบบ ตั้งใจกิน แต่ถ้าแบบแค่ทำหน้าแบบอืมเริ่มยิ้มอันเนี้ยแปลว่าโอเคกินแล้ว อร่อยนะมีความสุขแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้อยากจริงจังกับมันมากเออ <coughs> มันเป็นเหมือนกับแค่ กินแล้วแบบเออ feel แบบสบายใจแค่นั้นเองแต่อันนี้คือแบบ อร่อยจริงจัง อืม เนี่ยไข่ต้องมาเป็นตอนๆเงี้ยไม่เคี้ยว อืม อยากให้คนดูแบบ ช่วยกันแชร์ร้าน อาหารอร่อยแถวบ้านตัวเองมาหน่อย ผมอยากลองชิมมั่งว่านอกจากละแวกที่ผมอยู่เนี้ย มีร้านอร่อยอะไรเด็ดๆมั่ง <coughs> คือ ผมอะจะไม่ค่อยสรรหากิน จะแบบไม่ค่อยได้เข้าไปตามดูรีวิวเพจนั้นเพจนี้หรือว่า ตามแอปอะผมจะไม่ค่อยเข้าไป เพราะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแอปไม่ดีนะ คือ ผมมีความรู้สึกว่า สมมติ อย่างผมไปกินเงี้ย ผมรู้สึกว่าเออมันอร่อยนะ แต่ผมไม่ใช่คนพื้นที่อ่ะ ที่แบบว่า เรากินมันทุกวันหรือเรากินมันหลายครั้งต่ออาทิตย์หนึ่งเงี้ย มันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเรามาครั้งแรกเราอร่อยแต่พอกินมากินมา มันอาจจะเค็มไป อาจจะหวานไป จืดไปหรือเออประมาณนั้นแหละ รสชาติมันคือผมว่าหลายๆร้านอะ บางครั้งถ้าเป็นยิ่งยิ่งร้านตามสั่งนะ หลายๆร้านรสชาติจะยังไม่นิ่งมาก ทุกคนทุกคนน่าจะเคยเจอเนาะแบบวันนี้มาถึงอุ้ยร้านวันนี้กับข้าวเค็มยังเลยอะไรเงี้ย <coughs> แต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนพื้นที่อ่ะเขาจะแนะนำได้เพราะเขาแบบกินมาจนแบบว่ามั่นใจว่าเฮ้ยร้านเนี้ยอร่อย ต้องแนะนำเออ เหมือนผมใส่คะน้าเยอะไปเว้ย บอกไอ้ที่เห็นเยอะๆเนี่ยข้าวไม่ได้เยอะเลย ผักเยอะกว่าเยอะเลย อืม คืออย่างงี้ไว้คุณดู ปกติผมผัดข้าวใช่ป่ะ มันจะไม่ใช่สีนี้ ไม่ว่าผมจะทำข้าวผัดไข่หรือข้าวผัดอะไรก็ตามอะ สีข้าวมันจะไปทางเหลืองทางอ่อนๆไป เพราะผมมาปรุงรสไม่จัด วันนี้ ผมปรุงรสจัดแล้วใช้ไฟแรงมากสีข้าวสวยมากเลย เหมือนแบบ พอรู้ว่าต้องถ่ายคลิปให้คนดูอะ มันเขาเรียกว่าเราจะใส่ใจกับการทำอาหารมากกว่าปกติ <laughs> อืม อืม อร่อย <coughs> พออร่อยแล้วก็จะรู้สึกว่า เวลามันผ่านไปเร็ว ก็เร็วจริงอะก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว เผื่อๆคลิปนี้ไม่ถึงสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย พอตัดเยอะคลิปนี้ไม่ถึงสิบนาทีแล้ว แต่ว่า <coughs> อันเนี้ยไอ้กินเป็นเพื่อนเนี่ย ผมจะพยายามตัดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะ เออ เพราะว่า ผมอยากนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกับทุกคนจริง หรือให้ทุกคนออกมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนผม เหงามาก อืม กินแล้วปวดคิ้วเว้ย <laughs> หมดฮะโอ้ อิ่ม <coughs> โห อิ่ม แน่นเลย โอ้โห แน่นแน่นแน่น แน่นจนขึ้นตาแล้ว อย่าลืม ถ้าใครมีร้านดีร้านเด็ด อาหารอร่อย หรืออาหารที่ชอบยังไงในวัยเด็กนะฮะ พิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์บอกกันได้นะ ร่วมพูดคุยกันได้ ผมชอบอ่านมากเลย ถ้ามีคนดูเม้นต์มา ไปตามดูคลิปเก่าๆได้นะ ผมจะมีกดหัวใจกดไลค์ไว้ให้ <laughs> ไม่ตอบนะ แต่ติ๊กไว้ให้ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย